มาตรฐาน
ที่รถเป็นโนนไหน
ถามมาตรฐานเล่นเล่นบ้านดีกว่า จะเจออะไรนะแป๊ะจะเจออะไรนะจอจอจะเจออะไรนะแป๊ะจอนจอนจอนอะไรนะจอนซีน่า
จอไม่ขัด
แต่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  บอสจันบอสพอบอสแซมบอสจันบอสพอบอสแซม
เอาบอสกันบอสฟอนบอสแซม
แล้วเกี่ยวอีเหี้ยอะไรเนี่ย กูท้อว่ะ
เบิร์ดคำสิว่าเว้ย เอาไม่ได้เกรงใจ
พ่อเลยตัวน้ำหรือเปล่า
อ๋อเกี่ยวกับ เดคอน
มันหนักแล้วมึงไปไกลๆเถอะน้องไปไปไหนก็ไปไป
เดี๋ยว ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่มันจะบับบับกับพี่วีอะไร
ไปเล่นเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอาเอามาดิเอามาดิ
เดี๋ยวยังไงทีโอ้ย
ลงมาลงมา
มึงดูไว้มึงดูไว้ใครจะเอาสโคปสีบ้างกูซื้อมาเกิน
กูซีมีเอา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 โยนมาโยนมา
ขอบคุณครับ
กูทิ้งให้แป๊บแล้ว
อืม
มึงช้า เป็นเหี้ย
หนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มนะ
ไม่คิดเลย
เพราะรำคาญ
ด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคนแต่ว่า
เอาเลยครับนี่ไง โดดมาแบบนี้กูโดดใส่
อืม
อุ้ยโดนใส่เลย
เอ้าตาย
เป็นกล่องแล้ว
น่ากลัว
กลายเป็นศพไปอะไรเงี้ยกลายเป็นกล่องไว้มันสู้กับไอ้คนหนึ่งอยู่ไหม
ไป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 หาแม่งเลย กูซีมี
<laughs> ก็จะมีใส่อสุจิผัว บายดีน่าจังเลย
แม่เป็นบ้าเลยวะแป๊ะ
เอ้ยในในค่ายทหารในค่ายทหาร เขา
ด้านด้านนอกก็มีนะด้านนอกก็มีเหมือนมันสู้
อุ้ยอ๋อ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 
เฮ้ยไอ้วอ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  เนี่ยไอ้วอไม่ไวขาไม่แข็งเชิงไม่หนาไม่เอาอะไรแล้วอ่ะในชีวิตเนี้ย
เลยนะ ไอวอลต้องไวข้อที่สองขาต้องแข็งเชิงต้องหนา
บ่นอะไรน้องมึงก็แค่ตาย บ่นอะไร
ลุงวุ้นชุบได้ไหมเอาไอ้เหี้ยไอ้ทอนอยู่นี่เลย
ของกู
อ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกลับเดี๋ยวกูกลับ
ถ้าไม่มีใครสนใจมึงเลยที งั้นกูไม่สนใจมึงใช่ปะ
เออ
โกยซิมี
ไปชุบกูไปเลยไปไปชุบกูไปไปชุบกูไป
เอาเอาแบบชิบหายแล้วแนวหน้ากูร่วงเลย ขอโทษจากใจ
<laughs>
เดี๋ยวกูจะมารอบ้านนี้แล้วกันกูจะมารอบ้านนี้ทีมึงจะเก็บของเดิมไหม
จากผู้บ่าวคนนี้
ครับ
ไม่ไม่ละไม่ละ
เล่นแหละกูอยากได้
โกยซิมี
หยุดไอ้สัสหยุดหยุดหยุดเหี้ยหยุด
มีมีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้ามามาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อย
มึงหยุดเลยนะมึง
เอาปืน
เอ้ยไปทำอะไรตรงนั้นวะ
เจ็บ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 ฟังกูน้องเจ็บมันเจ็บ
ไม่รู้ กูเห็นไอ้ทอนเก็บ airdrop
ไอ้เราก็ชิวนะ
กูล้าได้กูล้าได้แล้วกูล้าได้แล้ว
น่ากลัวจะ
เดี๋ยวกูลงที่มึงนะฟาน
ได้ได้ได้ตรงนี้มีคนตรงนี้ด้านหน้าด้านหน้าตรงนั้นมีคนอ่ะ มันมันเพิ่งโดดมันเพิ่งโดดนั้นด้านหน้าตรงนั้นอ่ะแต่ระวังนะมันอาจจะมีตี้ของมันอยู่
เดี๋ยวกูลง ที่มึงก่อนก็ได้
You can see me you can see นะ
แม่งไม่ถึง
เฮ้ยอยู่บนหลังคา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 
หลังคาหลังคาเดี๋ยวกูไปยิงให้กูลงหลังคาเนี่ย
เอาเลยทีกูกูยิงเจ็บแล้ว
กูซีมี
เจ็บเจ็บเจ็บ
หยุดเลย
เจ็บดาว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 ที่ ไอ้ทีทีทีมีคนมีคนโดดข้างๆ
มีตัวโดดมีตัวโดด
อื
อุ้ย ตายหาสวยไปพะเฮ้ยสวยทอน
โอ้ยแตกแตกหมอแตกโอ้ยแตกแตกหมอแตก โอ้ย
เต็ม
จะมา
เหี้ย
เลย
แล้วกูเพิ่งลงมาแล้วกูยังกลับไปใหม่เนี่ย
จะมาชุบสักหน่อย
โอ้โห
ใครชุบอันนี้ได้แปะ
เฮ้ยเฮ้ยไอไอทอนทอนตีนขึ้นทอนตีนขึ้น
เอาไงทีชุบก่อนหรือค่อยชุบ
ขึ้นชั้นบนไว้ก่อน
เบเอาไงเบชุบก่อนหรือค่อยชุบ
ชุบชุบไปเลยชุบไปเลยก็ได้ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยก็ได้
โกซี
อ่าอ่า ได้ได้ได้
กับคนที่มันหมดใจ Oh my god! มึงอะไรอ่ะ
ก็แค่ความโสดมันจะมาอีกครั้ง
ทอนทอนทอนด้านบนทอนทอนด้านบน
ทอนระวังไอ้ทอน
กูยิงไปเจ็บมากไอ้ทอน
เอาไอ้ทอนลงมาทำไม
ทำไมกูกระโดดขึ้นไปไม่อ๋อ
ตังหมดแล้วนะ ชุบต่อไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
จำหมดแล้วนะ
โอ้ยทอนมึงถอยไปทำไมอ่ะทอนกูยิงไปโคตรเจ็บเลยโอ้ย ไอ้กูยิงไปแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้
ตังหมดแล้วนะไอ้แปะบอก
เจ็บเลย กูกูยิงกูยิงแม่ง
จำหมดแล้วนะ
กูยิงเกือบหมดแม็กไอ้เหี้ยแม่งมันขึ้นด้านบน ทอนแม่งลงด้านล่างไอ้สัตว์
เย็นไปใจเย็นไป
น้องเป็นควยก็มาว่ะ
มึงไปตรงนี้ก็ได้ทีมไปตรงเนี้ยมาให้เราหน่อยชุบวงอ่ะข้างๆ
ขั้นตอนการหยุด
เป็นเป็นชุบวงข้างล่างเดี๋ยว
โอเคโอเค
แล้วเป็นเหี้ยอะไรเงี้ยกันเนี่ยเป็นคุยอะไรกันเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เดาก็เดาไม่ถูกกันแล้วอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เงียบก็ด่าไม่เงียบก็ด่าไอ้เหี้ยเงียบก็ด่าไม่เงียบก็ด่า มันก็ใจอยู่อะ
<laughs>
เงียบก็ด่าไม่เงียบก็ด่าไอ้เหี้ยคือยังไงวะไม่เข้าใจ
เอ้า ไอ้ทอนอ่ะคนอื่นอ่ะพูดได้แต่ไอ้ทอนอ่ะมันต้องเงียบเรื่องไอ้
หุบปาก
ไอ้วัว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 แหวนสระอีอ่ะรำคาญเนี่ย
เอาเออติด
โอ้
ติดวีอะไรเนี่ย
โอ้ย
หนึ่งวันกับวีอะวันวันมีแต่วีอะ
อืม
เช้ากันเย็น
รำคาญเลย โอ้มึงมึงต้องมาอยู่ข้างๆกูไอ้เหี้ย
แม้ตัวอื่นไม่เหี้ยกูมีต้องมีเต็มเอาตัวอื่นปะแบบโอ๊ยควายเอ้ยอะไรเงี้ยแล้วแต่โอ๊ยเหี้ย
ไหนไหนไหน ไหน Get the fuck out
ระวังได้เอ้ยกูเลยต้องระวัง
สรุปก็ไม่มีใครเดาได้นะสรุปก็ไม่มีใครเดาได้นะลงที่ทีเลยลงที่ทีเลย
กูยอมกูยอมกูยอมไม่เป็นไร
ไม่ไม่ทีทีทีอย่าไปตายก่อนทีอย่าไปตายก่อนค่อยๆเล่นเดี๋ยวกูลงไปช่วย
เราแมงเม่าแห่งมฤตยู
เจ็บแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พ่อมึงโอ้ยตัวหลายตัวแต่มึง
โอ้ยโอ้ยทีเดียวกูบอกว่าอย่าเพิ่งตายก็ยังจะตาย
ตัวไซมิ
สรุปก็ไม่มีใครเดาได้นะว่าทำไมกูถึงบอกอย่างนั้นไม่มีใครเดาได้สักที
ตังหมดแล้วนะ ตังหมดแล้วนะ
เออ มึงเพิ่งเกิดมึงจะมีจะมึงจะไปมีตังค์อะไรเรียบร้อยแปะกูตายห่า
เอาอีกเหี้ย โก้ยมีผีลีน่า
โกอินเตอร์จัดแม็กกูเนี่ยลงมาตายเลย
ผีผีลีน่าจังไอ้เหี้ยโหดสัตว์โหดสัตว์รัสเซีย
ทำไมต้องรีน่าจัง
อ๋อเดี๋ยวกูได้จับชื่อผัวเขาอะ
เพราะไอ้แป๊บเป็นเกย์
หุบปากเลยว่าวันวันก็เกม แดกลูกชิ้นไปไส้กรอกกันสองชิ้นอะ
<laughs>
แดกไม่แบ่งไอ้เหี้ย
บ้า แป๊บกูบ้าไปแล้วมึงดูดิเนี่ยสาเหตุที่กูถึงบอกว่าไอ้แป๊บเป็นเกย์มึง
หมดตัวและใจ
แล้ว
แป๊บกลายร่างแบบนี้เพราะกูไอ้เหี้ย
ทอน เฮทอนมีคนนะ
ไม่มันไม่ยิงเลย
และแล้วมึงดูความห่างกูกับไอ้ทอน นะ
อือหือแม่งเล่นหัวเลย
ห่างกันสิบกิโลเมตรเลย
เป็นไม้
เดี๋ยวไปเก็บศพด้านหน้าเนี่ย กูบอกไอ้ทีว่าห้ามตายแม่งก็ยังจะตายอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ฟันเคยดูนี่ไหม
อืม
รีวิวของกูครับแต่ก่อนไอ้เหี้ยนะฮะ
ในเกณฑ์พุ่งเนี่ยความดันขึ้นน้ำตาลตก
มาทุกอาการ
เฮ้ยมีมีศพเมื่อกี้แต่ออกไปไม่ได้แม่งวงโคตรแรง เฮ้ยมันมีไฟ
อะไรนะ
แบบ
มันเดินหนีมาโอเค
นี่ไง คือ เราสองคนก็ขึ้นรถไฟ อื้อหือ เกมสุดดุเดือดโอ้โหยิงไม่โดนนะอื้อหือ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ตึงตึงอื้อหือโอ้โหไม่โดนนะ โอ้โหเรา